เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Yena ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Yena ของผมเองนะ มาเริ่มกันเลยครับทุกคน ช่วงต้นเกมผมก็จะอัพเป็นทางด้าน skill 2มานะครับ เพื่อจะได้ทำการเคลียร์ wave ระยะไกลนะครับ จะได้แบบไม่ต้องไปชิดกับมีน่ามากนะ เพราะว่าชนเลนกับมีน่าด้วยนะเกมนี้ ก็เล่น safe safe ไปครับ เล่นใจเย็นๆหน่อยนะ Yena เพราะว่ามัน burst tank ไม่ค่อยตายนะครับ โอเค ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานด้วยนะครับ
After everything's said and done,
ก็ ผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกนะ ห่างไปต้อง2วันเลย ไม่ได้ลงนะครับ เหนื่อยนะครับทุกคน โอเค สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ
Who knows where
มาแท็กกลางไปช็อตนี้ ได้รองเท้ากันสถานะแล้วนะครับทุกคน ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Spear of Longinus นะ มันจะมีค่า stat ที่เหมาะมากเลยสำหรับ Yena ออกมาถือว่าคุ้มนะครับ ได้ลด cooldown นะครับ แล้วก็ได้เลือดแล้วก็ได้เจาะเกราะนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียว
โจมตี Abyssal Dragon
เทนก็จะตายแล้ว มีหน้ามาจากไหนวะเนี่ย เอาไม่ได้นะครับ เขาปิดแล้วนะ เราต้องโยกออกกันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ช่วงต้นเกมนะ ก็มาโซนๆมังกรไว้ก่อนครับ แต่เพนยังไงจังหวะนี้มาสไลด์หนึ่งปุ๊บ ulti ฟาด เข้าไปแล้วว่ะ flicker ทำไม skill หนึ่งโดนเฉย โอ้โห ตาย ก็มารับ wave กันต่อเลยนะครับทุกคน ช็อตเมื่อกี้ถือว่าค่อนข้างทำได้สวยเลยนะ ได้ป่าเข้ามา1ตัวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ โอ้โห ได้มังกรด้วย คุ้มไปอีกนะครับทุกคน โอเค
Splendid.
<laughs> เจอทางด้านอดูอินโลมด้วยนะครับเกมนี้ อย่างตึง พยายามเล่น offlane อย่าเสีย wave creep นะครับ เพราะว่ามันเป็นตังของเราล้วนๆเลยนะ ถ้าเล่น offlane เนี่ย เคลียร์แล้วเติมนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปวัด 1-1 นะครับ เติมเพื่อนน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า yena เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามันไวนะครับ เติมเลนไวนะครับ skill ก็ค่อนข้างที่จะพิ้วนะ แต่ยังไงจังหวะนี้มีหน้าเปิด ulti คมไป ไม่ตาย ทางพลังแฝงนะครับ ผมก็จะเอามาเป็นพลังแฝงผีเสื้อนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้ฮิตอะไรกันนะครับ รู้สึกว่าเล่นพลังแฝงผีเสื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะฆ่าคนได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน slow นะครับ แต่ถ้าเอา Curse of Death มาเนี่ย ถ้า burst ไม่ตายเนี่ย คือหลุดระยะเนี่ยเราตายเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะแบบเล่นเน้นเล่นเชิงมากกว่านะ เพราะว่าพลังแฝงผีเสื้อเนี่ยมันก็มี damage นะครับ มันจะเป็นตรงจุดเขียวๆนะครับ บนหัวศัตรูนะครับ มันก็จะระเบิดนะ เป็นพลังเวทนะครับ เห็นปะ ก็แรงอยู่นะ ทีละ 300-400 ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ถ้าใครชอบสาย burst แรงๆก็เน้นไปทางด้าน Curse of Death ได้นะสำหรับพลังแฝงนะครับ ส่วน rune ก็ตามนี้ครับ เจาะ100นะครับ โอเค ตีไป skill 2ขัดมันไว้ เดี๋ยวเติมล่างก่อนนะครับ เอมิลี่เขาน่าจะแห้งแล้วนะ เอลสูตัวนี้มันจะเปรี้ยวกันไปละ รอเขาโดดมานะครับ แต่เขาวิ่งโยกไปทางอื่นว่ะ ขอลาดละกัน <laughs> ได้บอฟ้าละ โอเค ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทางด้านตัดเลือดเลยนะครับ เอามาตัดมีหน้า ชวนเลนกับมีหน้าด้วยนะครับเกมนี้ กลับไปเติมเลนแป๊บ เคนเขาน่าจะดักเรานะ นะ วิ่งมาละ อะไร อะไร เชิง รอเชิงเหรอฮะ โอเคครับ ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ โอเคครับ เพื่อนเขาน่าจะมีประเด็นตรง buff ฟ้า แต่ลัมเบอร์ยกสวยมาก เลนกลางก็ไม่รับ wave ด้วยนะครับ ถ้า fight แพ้เราอาจจะเสียตังค์เยอะนะ ตรงนั้น โดนเขาเก็บหมดนะครับ น่าจะได้กลางครับแลกไปนะ ถือว่าแลกคนกับป้อมนะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มั้งนะ อ้าว เพน รอครับ รอสวนครับ เมดเขากับมีน่าเขาก็มาอันนั้น ดักเราด้วยนะเมื่อกี้ สังเกตจาก minimap นะครับ เล่นพยายามมอง minimap บ่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะรู้ทุกการเคลื่อนไหวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรารู้จุดที่เขาจะเล่นได้เนี่ย เราก็สามารถดักเก็บเขาสบายๆนะครับ อย่างเช่นช็อตนี้นะ เห็นไหม เดินมาจังหวะนี้ combo เซตหนึ่งปึกปึก flicker โอ้โห ไม่ตายว่ะ ต้องไล่สุดครับจังหวะนี้ จึ๊บจึ๊บ skill 2ตายไป 220 บาทฉันขอนะ เพนมาละ ยังไงจุกไปหนึ่งที โอ้โห เมื่อกี้คือโดนดักเก็บแบบ easy easy เลยนะ โอ้โห พลาดไปนะครับ วันนี้ผมก็จะลงให้2คลิปเลยนะครับ จะพยายามทำนะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ โอเค เก็บเม็ดยีน่าอยู่นะครับช่วงนี้ อีกสักหน่อยก็จะไปเก็บเม็ดทูเลนแล้วนะครับ มีคนดักหรือเปล่า ไม่มีนะจ๊ะ ฟาร์มจ้ะ นี่ skin พระจันทร์เสี้ยวนะครับ โคตรเท่ ใครวะเนี่ย มาดิ เบิร์ดชุดหนึ่งแต่ไม่เข้าว่ะ มันหนาเกินไป Dark Slayer เพื่อน เสีย dark ปะเนี่ย ปึ้ง ได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไม่ได้เสียหายมาก เข้าก็เข้าไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้ ไฮยาเตะสวยงาม ตายไปแล้วหนึ่งคน เราต้องถอยนะครับ เจอแบบนี้นะ ไปหาทำอะไรที่มีประโยชน์กว่านะครับ ตอนนี้ อย่างเช่น ทำเวฟนะครับ เขายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยววิ่งขึ้นไปแอบข้างบนเลยดีกว่า ถ้าเขาเดินมาแบบนี้เขาอาจจะมีวอร์ดนะครับ รอครับรอ มันต้องมีคนเดินหลุดนั่นแน่ ตายซะ คลิกซี่2ชน ชน skill 1 flicker นี่ ตายซะ โอเคครับ ถือว่าทำค่อนข้างดีนะช็อตนี้ ดักค่อนข้างกินขาดนะครับ เห็นไหม fight เราก็ peak เลย ตัว damage เขาขาดนะครับ เหลือเพน มาดิวะ มาดิ มาดิ กล้าเคลียร์ creep ตายอ่ะ แค่นั้นแหละ แกกล้าเคลียร์ creep แกตาย burst skill ลำช่ำๆไปนะครับ 5 kill ยั่วๆ เอา creep ป่าก่อนนะครับ ตีตี โอเค ดันป้อมต่อนะครับ ตีไป ชุบปั๊บ ชุบปั๊บ สวยครับ เดี๋ยวตัดบูเขาก่อนแล้วกัน ใครได้ก็เอานะจังหวะนี้ มันจะมีคนเดินผ่านมาไหมนะ เขาน่าจะรู้นะครับ ดูทรงเดินเอียงเอียงแถวเนี้ย ดมดมมองมองๆนะครับ วิ่งผ่านมาดิ โอ้โห เยอะว่ะ เอ้า พุ่มหลุดไม่เป็นไร เขายิง skill มา ไปแล้วจ้า จุก จุก ตายละ ตายละ อาดูอินมันจะดุเกินไปละ ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ แต่มาช็อตนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปทำ wave บนก่อนนะครับ เพื่อนกำลังจะแบบ มี fight ประเด็นแล้ว แต่บอกเพื่อนถอยนะครับ ถ้าเขา fight เราอาจจะแพ้ได้นะ ดูดิ fight ไม่รอผมอีกแล้ว ผมแยกดันคือ fight อย่างเดียว จะไหวไหมน้อเพื่อน เสีย roam ไปครับ แยกทำ wave กลางเลยตอนเนี้ย ตีไป ตึ๊บตีไป ตึ๊บตีไป เอาให้สุดตี ตี ตี เพนก็มา จังหวะนี้ยังไง คีปก็หมดอีก เจริญแล้วงานนี้ ดักคิกซี่ดีกว่านะครับ flicker flicker skill หนึ่งไม่โดน แย่แล้ว เฮ้ย เพน โอ้โห ติดขื่อตาย มาต่อกันเลยนะครับ ถือว่าพลาดไปนะ ติดขื่อนะ ทำ wave ก่อนนะจ๊ะ โอเค เดินดาบไปหนึ่ง step นะครับ มันจะเกินไปละลัมเบอร์ตัวนี้ จะ fight เหรอได้นะ มาเดะ skill 2สวนไปหนึ่งที ชาร์จไปหนึ่งที โอ้โห ตาย ฝากเก็บงานด้วยเพื่อน เตะคอมัน สวย น่าจะจบได้หรือเปล่าเนี่ย คนเราค่อนข้างเยอะกว่านะครับ คีปก็มาแล้วนะ
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รีบๆดันเถอะเพื่อนเอ้ย ฝั่งเขาเกิดค่อนข้าง นานอยู่นะ ลัมเบอร์เข้าไปจังหวะนี้ ulti กระแทก ulti เบ้าครับ ยังไง ยังไง โดนแรด ไม่ตายด้วยเอลสูตีป้อมดีกว่าไหม ตายคาเบาะเลยวะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน
Time to reach.
โอเคครับ ได้ที่โหลนะเกมนี้ สำหรับ MVP ก็ยกให้ไฮยาเตะเขาไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน